นี่เดี๋ยวมาคุยเรื่องวิธีการหางานในออสเตรเลียงานที่เป็นออกแนวงาน full time งานบริษัท วิธีแรกเลยก็คือเป็นวิธีที่ popular ที่สุดของที่นี่เนาะก็คือเว็บไซต์ชื่อ seek dot com dot au นะก็คือว่าเว็บนี้จะเป็นเว็บที่รวม ทุกงานแหละที่มีอยู่ของประเทศนี้เราก็เข้าไปก็ใช้ตามเว็บปกติก็คือใส่ชื่องานเข้าไป เราก็สามารถใส่ salary range ก็ได้นะ ว่าเราจะเอาเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็ลองฟิลเตอร์แล้วก็ลองกด search ออกมาเนาะมันก็จะมี งานโผล่ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็สมัครจากตรงนั้นได้อัปโหลด resume cover letter เข้าไปอ่าแต่วิธีการ search เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา มองหางานในประเภทไหนด้วย บางทีเราก็ต้องพยายาม search ให้มันกว้าง broad หน่อยเออใช้ keyword ที่มันใหญ่นิดนึงอ่าถ้าเกิดสมมติเราใช้ keyword เล็กเราไม่เจออย่างเงี้ยก็เริ่มอย่างนี้ แต่อย่างคนไทยเองเนี่ยเราก็มี trick นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าอยากจะหางานที่มันออกแนว specific เกี่ยวกับคนไทยหน่อยเนี่ยเราใส่คำว่าไทยลงไปด้วยก็ได้นะเออบางทีมันก็จะออกงานขึ้นมาที่แบบว่าเขาต้องการคนที่พูดภาษาไทยได้ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเขาไม่ได้ต้องการคนพูดภาษาไทยอะไรเลย แต่ว่าในตัวบริษัทนั้นนะอาจจะมี connection กับประเทศไทย นั่นคือสาเหตุที่มันมีคำว่าไทยขึ้นมาได้อะไรเงี้ยพอเราไปสัมภาษณ์เราก็อาจจะใช้ตรงนั้นนะมาเป็นจุดแข่งของเราในการไปพยายามได้งานตรงนั้นมาได้ อีกเว็บไซต์หนึ่งซึ่งก็ โอเคงานเยอะไม่พอๆกับ Seek แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าหน่อยก็คือชื่อ indeed dot com dot au ก็วิธีใช้ก็คือเหมือนกันทั้งหมดเลย อ่ะอันที่สองก็คือ LinkedIn ก็คืออ่าเราก็ต้องสร้างโปรไฟล์ของเราใน LinkedIn เนาะอ่าอัปโหลดรูปอัปโหลดอ่า experience อะไรทั้งหมดของเราพยายามมี connection เยอะๆใน LinkedIn เข้าไว้แล้วอัปเดต LinkedIn ของเราตลอดเวลาเวลาเรามี milestone อะไรใหม่ๆขึ้นมาอ่าเราเริ่มมี promotion หรือว่าเราได้รับการไป train อะไรเงี้ย skill ใหม่ๆขึ้นมาเราก็อัดเข้าไปใน LinkedIn ตรงนั้นเนาะบางทีก็จะมีพวก recruiter ติดต่อเรามาทาง LinkedIn เองอ่าแต่ถ้าไม่มีเนี่ยในตัว LinkedIn เองเนี่ยเขามีการโพสต์ job ในนั้นด้วยเนาะเราก็เข้าไปในส่วน section ของ LinkedIn ที่เขาโพสต์ job ไว้แล้วเราเราก็ส่งเข้าไปสมัครในนั้นได้เหมือนกันเออซึ่งเราก็มีเพื่อนๆหลายคนที่สามารถหางานได้จากทางนั้นแล้วก็มี อันที่สามอ่าสมมุติว่าเรา search ในตัว ทั้ง Seek ทั้ง Indeed ทั้ง LinkedIn แล้วเนี่ยไม่เจอ job ในนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาบริษัทที่เราอยากเข้าเนี่ยมันไม่ได้หาคนอยู่นะบางทีอ่ะเขาไม่มาโพสต์ในนั้นแต่ว่าเขาโพสต์ในเว็บของบริษัทเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเราอยากจะไปได้งานในแนวเนี้ยบริษัทเนี้ยที่เราเป็น target ที่เราต้องการเนี่ยเราเข้าไปในตัวเว็บไซต์ของบริษัทก่อนอ่าบางทีเนี่ยในตัวเว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็น hiring อยู่อ่าเราก็เข้าไปดูตรงนั้นว่าเขาโพสต์ job อะไรไว้บ้างเข้าไปดูบ่อยๆเพราะเขาก็อัปเดตบ่อยๆเหมือนกันอืมบางที job มันก็อาจจะซ้ำกับที่เขาไปโพสต์ใน LinkedIn ก็มีบางทีเราเราเคยเจอมาก็มีที่ในเว็บไซต์ของบริษัทเองมีแต่ใน LinkedIn หรือว่าใน Indeed หรือว่าใน Seek เนี่ยไม่มีอันนั้นก็มีเหมือนกัน แล้วก็ในตัวเว็บของบริษัทพวกนั้นเนี่ยบางทีอ่ะมันก็มีปุ่ม subscribe ให้เรากดว่าอ่าถ้ามี new job ขึ้นมาเนี่ยให้ส่งอีเมลมาบอกเราหน่อยเนี่ยเราก็กดไว้เลยอืมเราก็จะได้คอยอัปเดตกับบริษัทนั้นๆด้วย อันที่ สี่ ก็คือพวก agent หางานหรือ recruiter ก็คืออย่างที่ไทยเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีอย่างนี้นะมันไม่เคยเห็นนะแต่ว่าอย่างที่นี่เนี่ย ทั้งตัวบริษัทเองเนี่ยบางทีแทนที่เขาจะเปิดหาพนักงานแล้วเข้ามาสัมภาษณ์เองเนี่ยเขาไปจ่ายเงินให้พวก recruiter พวกนี้เป็นคนที่สกรีนคนเข้ามาก่อนเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก recruiter พวกนี้เขาก็จะ happy ที่มีตัว database เขาก็คือว่าอยากให้เรา submit พวก resume อะไรเข้าไปเก็บไว้เผื่อว่ามีบริษัทที่เข้ามาหาคนประเภทนี้เขาก็ไปดึงเราขึ้นมาได้ สามารถเอาไปให้บริษัทนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองไป search ดูว่าในของประเทศออสเตรเลียเนี่ยมี recruiter อะไรบ้าง แล้วเราก็ไปฝากพวก resume หรือ cover letter เราไว้อะกับพวกบริษัทเราเหล่านั้น ซึ่งบางทีเนี่ย recruiter บางเจ้าเนี่ยเขาก็ specialize ในบางส่วนด้วยนะ เท่านั้นอะไรเงี้ยอะสมมติว่า recruiter เจ้านี้อาจจะเอาเฉพาะ accountant อะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องดูว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเรา อันดับ ห้า ก็คือ connection อันนี้ก็เป็นหนึ่งในค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะของคนที่ได้งานที่เนี่ยที่ได้จาก connection เนาะคือถ้าเกิดว่าเราอะพยายาม network คนไว้เยอะๆเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้งานเยอะขึ้น อันนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็น common sense เนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องเราก็ต้องพยายามเอาตัวเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นให้ได้ คืออาจจะพยายามเข้าไปทำความรู้จักคนเหล่านั้น หรือว่าถ้าเราไม่รู้จักใครเลยเนี่ยอีกทางหนึ่งที่ดีก็คือเราเราพยายามสมัครเข้าไป volunteer ก็ได้หรือ internship ของบริษัทเหล่านั้น อย่างน้อยเรารู้จักคนพวกนั้นใช่ไหมอ่าเราจะได้แสดงให้เขาเห็นแล้วว่าเราสามารถทำงานได้เนี่ยถ้าวันหนึ่งมันมีโอกาสขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าอ่ะคนคนนี้นะอ่ะเราเคยทำงานแล้วเราเคยเห็นหน้าแล้ว เรารู้จักเขาแล้วเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้งานมากขึ้น หรือบางทีเนี่ยเคยเห็นเหมือนกันคนในบริษัทเองเนี่ยโดนดึงตัวอีกบริษัทหนึ่งไปทำงานให้เงินมากกว่าเพราะเขาเคยทำงานกันรู้จักกันแล้ว เขารู้ว่าคนนี้ทำงานได้เนี่ยเขาก็เริ่มดึงตัวไป เพราะฉะนั้นเราก็ทำทำความรู้จักกับคนไว้เยอะๆ ถ้ายังไงถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยลองติดต่อผมมาก็ได้นะครับ ถ้ามีอะไรที่ช่วยตอบได้ก็จะพยายามช่วย อย่างที่บอกครับรู้สึกว่าแบบว่าอยากจะเปิดโอกาสให้คนไทยที่เก่งๆอ่ะหลายๆคนอ่ะได้ได้มีโอกาสมากขึ้นนะครับเผื่ออยากจะมาทำงานเมืองนอกอะไรเงี้ยเราถ้าช่วยเหลืออะไรกันได้เราก็จะพยายามนะครับ ไงโชคดีนะครับ